นี่เจอกูดิ
นี่ไงนี่ไงอะไร
โดนดิ
ได้พี่กันแน่
คิดว่าจะแน่ไอ้เหี้ย
เทพปะทะวิงแซบอ่ะเอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
อันนี้
โอ้โห
อุ้ยอะไรอ่ะเทพปะทะวิงแซบอ่ะ
ไอตัวตรงกลางนี่คืออะไรคือเบียวเอลเหรอเบียวเอลเหรอ
พี่ก็ส่วนโดนโดนตัวผมว่ะผมงง
นั่นดี
กระสุนมันดูดคนเอ๋อดิสี่คนที่ตายไปเนี่ยเอ๋อล้วนอ่ะ
พี่ยากลัวก็อยากเล่นตัวที่พี่ยากลัว
ก็กดมาเหอะว่ะกิลเดอร์อ่ะ
อ้าว
กดมาดิวะ
รอบหน้าเดี๋ยวกูกดมาจริง
เออจริงรอบหน้าเหอะเนาะน้องเอ็มเนาะ
ๆเออรอบหน้ากูเหลี่ยมไม่เหลี่ยมเลยแหละ
ไอ้แว่นนี่โดนแน่
น้องเอ็ม
ไอ้แว่นทอนอ่ะไอ้แว่นทอนอ่ะบอกว่าโดน
โนบิตะ
ฟังดิฮัลโหล
แรงจัดนะบุญ
อ่าเจออะไรบ้างวะเนี่ยไอ้บ้านไอ้โอ้โห
เจอเลยเจอเลย
เอาผมเล่นแอททีไงมันจะเล่นกิลเดอร์นี่
โอ้โหจังไรพอกันแต่ก็ยังดีกว่า
จะร้องอย่างเดียวเลยจะเบรกอย่างเดียวเลย
เดี๋ยวก็ร้อง
ไหวหรือเปล่า
มหาศึกคนชนเอ้ยเทพชนไก่ อี พี เท่าไหร่ไม่รู้ครับทอนอันนี้มีน้องคอมเมนต์มาบอกว่าอยากให้ทำทอนหน่อยจัดไปแด้
ทอนกันหรือเปล่าครับอันนี้
รอบนี้นะครับตัวนี้มันค่อนข้างกีกี้มันไม่ค่อยมีอะไรให้เล่นเยอะอย่าคาดหวังอาจจะแพ้ก็ได้
คนเล่นกากกับพวกเ
แต่ว่าผมก็จะใส่สุดตั้งแต่ต้นเกมเลยนะทุกคน นี่เอ้าใครมาฟาร์มป่ากูวะ
เอ้าเขามีให้ฟาร์มก็ต้องฟาร์มเนาะ
อะไรอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
อุ้ยเชี่ย
เราหนพี่
เฮ้ย
นี่เจอกูดิ
นี่ไงนี่ไงอะไร
โดนดิ
ได้พี่กันแน่
คิดว่าจะแน่ไอ้เหี้ย
ก็ปล่อยให้ก่อนแค่นั้นแหละก็ไม่ได้เก่งหรอกว่ะเมื่อกี้สามตัวไปตายตายอย่างเร็วอะ
เขาไม่ทันตั้งตัวเฉยๆใช่ไหมคะ
ไอ้บัสเนี่ยตัวหนักเลย
อันนี้คืออะไรอ่ะศึกคนชนอะไรอ่ะ
ชนไก่เอ้ยเทพชนไก่ เทพปะทะวิงแซบอ่ะเอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
อันนี้
โอ้ ยิงไม่เข้าแม้แต่นิดเดียวไอ้เหี้ย
โอ้ยิงไม่เข้า
แล้วคิวอ่ะ
อุ้ยอะไรอ่ะเทพปะทะวิงแซบอ่ะ
เทพปะทะไก่ทอดผู้พันอ่ะ สูตรผู้พันอ่ะทอดกรอบสไปซี่
มันไก่ตก
ไม่ใช่
เทพปะทะนี่เทพปะทะอุ้ยไปดิอุ้ยเสียงเดิมๆเสียงแบบเดิมๆอ่ะคำประโยคนี้บ่อยได้ยินบ่อยจัดอ่ะโอ้ย โอ้ย
ทำไงดี
ลูกซองแบบยัดหน้าเข้าเข้าแว่นแตกเมื่อกี้คือแว่นหมาเอ็มนี่คือแว่นลาวนะครับ บินอะไรมา
พี่เราได้ยังไง อ่ะ
พี่เห็น
hack map hack map hack map แล้วเนี่ย
ดูดิครับวิงเซฟร้องบอกเล่นโปรทั้งที่ใน map ก็ไม่เห็นอะไร
อีกี้จะตายอีกี้อีกี้อีกี้
ไปแล้วผมไปแล้วผมไปแล้ว
อีกี้ ไป
ไปแล้วพี่ลาก่อนไม่ต้องไม่โดนว้ายว้าย
ไม่แม่นเลยอ่ะ
โอ้
แม่นเลยอ่ะ
เอาใส่แว่นตาจริงวะเนี่ยพี่ย่า
ใส่แว่นตาจริงปันเนี่ยปันเนี่ย
อ่าแล้วกูก็สอง
ใครวะโอ้เหลือตัวปัญหา
อยู่เลยครับพี่เอ็ก
เมื่อกี้ขยับไม่
ใครอยู่เลสวะใครอยู่เลสขอบคุณมากน้องที่บอก
บอกพี่ว่าพี่อยู่เลสแต่พี่พี่
ตอนหายใจอีกดีพี่ชอบเวลาเองท้อใจพี่ชอบมากเลยอีกี้อยากตายวะไม่อยากไม่อยากตายก็กลับบ้านไปวะ
เอาของเก่าแล้วพี่
ดีมากน้องเทพไม่ได้ออกจากบ้านเลยตอนเนี้ยเดินเอออะไรอ่ะ skill อะไรทำไมเบาจัง เหมือนตอนคลิปที่ธรรมดาเลยอ่ะ
ก็ดูถูกเลย
เออนั่นดี
ดูหมิ่นจัด
skill หรือสกิลพูดเอาดีๆออกของหรือเปล่าอย่างนี้ขายของทิ้งก็ไม่ต่างกันนะ damage อะไอตัวที่ขังกูตอนเริ่มเกมไปไหนวะ
พูดยงพูดเยอะนี่คนมันอยู่ไหนวะ
ตัวเอง
โผล่ไปเลย
ไอตัวตรงกลางนี่คืออะไรคือเบียวเอลเหรอเบียวเอลเหรอ เป็นไร
โอ้ยอยากคนละพอจัด
อยากเบียวเป็นพูดก็ไปอยู่กับพูดซะวิญญาณอะ
พี่ก็ส่วนโดนโดนตัวผมวะผมงง
นั่นดิ
กระสุนมันดูดคนเอ๋อดิสี่คนที่ตายไปเนี่ยเอ๋อล้วนอะ
ดูเขาพูดดิ
ท้ายยังตาย
ใช่
ได้นะ
บัฟลอยอะ
ออกจากบ่อมาดิเฮีย
ก็เดินอยู่ตรงเลนกลางเนี่ยเดินอยู่กับดักน้อง
เนี่ยเอ้มีแต่ Dark Slayer อ่ะ
เอาตามาใกล้ๆมา
ป้อม
เอา
แต่ในป้อม
ตามาใกล้ๆ อีเอาตามาใกล้ๆเกือบตายกู
ขอเคลียร์ดาร์กก่อนได้ไหมพี่ยังทำอะไรทั้ง
ว่าอะไรจะเคลียร์เคลียร์ไปพี่ก็ใจกว้างแล้วเนาะ
พี่ก็ใจกว้าง
พี่เป็นคนดีไงคนดีที่มีปืนอะ อูยัดเต็มหน้าเลยเมื่อกี้ยิงโดนคอใครไปก็ขออภัยนะครับเอออีกี้ทำอะไรเฮ้ยสะกิดอายขันอาย
หนีหนี หนีเลยว่ะ
ไม่ใช่หนีไม่อยากจะยิงกระสุนเอาไว้ยิงเอาไว้ยิงแอซิดดีกว่า ไปแล้วเดินลาดตระเวนกันบ้านก่อนนะครับเราต้องฟาร์มนะทุกคนเราต้องฟาร์มไม่รู้ฟาร์มมันทำไมนะไม่ต้องฟาร์มก็โหดระดับนี้เฮ้ย
เฮ้ยพี่เอ็กซ์สุดยอดเลยพี่
ระดับนี้เลยเสียงตับเลย
เสียง
เขาเรียกว่าฟาร์มเอาสังคม
เงียบเลย เอาเอาเอาข้างในเอาข้างใน
เออใจเย็นใจเย็นอย่าทำแบบนี้ เข้ามาดินึกว่าจะเก่งในบ้านว่ะหนีกันห่างจุกตูดเอ้า
ไม่ตายนะ
ไม่มีใครตายเลย
ไม่มีใครตายเลย ชื่อแม่กดสะท้อนใครออกว่าโคตรจังไรเลย
เออเอาของสุดท้ายทั้งหมดเลยก่อน
กูจบแล้วงั้นแค่นั้นแหละมีคนออกคนนึงแล้วถ้าออกหลายคนกูตายกูตายกูไป จบบ้านกันอย่าทำแบบนี้
เอาก่อนสุดท้ายทุกคนเลย
ลงจากพื้นแล้วเหรอจ้า
ท่านทั้งหลาย
เออ ชอบบินน็อกเหรอขอจบเลยแล้วกันนะ เฮ้ยเฮ้ย ต้องออกนี้ทุกคนไม่ได้แล้ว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 ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไอตัวที่เกิดมาคือมันมีเกาะสะท้อนเกาะสะท้อนหนึ่ง แล้วไม่ชอบบอกกันจริงๆนะของนี้โคตรแก้ทางง่ายเลยเวลาเล่นเล่นศึกคนจนเทพเนี่ยถ้าเป็นพวก
พี่อาบอกว่าไม่อยากให้ออกไม่ใช่หรอ
กายภาพ พี่ก็ไม่ได้ห้ามอะไรพี่พูดอย่างนั้นแหละ
ออกไปเลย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 
ไม่ได้ว่าอะไรออกมาเลยสามสี่ห้าอันเจ็ดสิบอันเก้าสิบอันออกมาเลย
อันติอันติครึ่งแบบแล้ว
โอ้โหเหลืองอ่อยเหลืองอ่อยเลยอะทุกคนเหลือง อ่อย โอ้โหดูเลือด
ถ้าไม่มีเกียวนะ
ไม่มีเขียวแล้วทำไมว้า
อุ้ยเชี่ย
อุ้ย
ไม่ตายว่ะไปด้วย
เกิดแล้วพี่เอ็กซ์เขาเกิดพี่
อุ้ยระดักตาย
ใคร
เสียก่อนแล้ว
เลยเหรอ แรงจังอะ
แน่นอนระดับมหาเทพน้องชายพี่
เขายืนบอกเขากวนติได้เขาโม้ใหญ่เลยเว้ย
เออนั่นดิคนที่ยืนอยู่ในบ่ออ่ะเออใช่
เออ อยู่แต่ในบ่อ
มันก็ต้องนิดนึง
เทพอยู่แต่ในบ่อเนี่ย
ใช่
ก็เท
ชื่อคลิป
เทพจริงก็เปล่า
บออ่ะมันชื่อตัวนี้มันชื่อเทบออ่ะมีปัญหาหรือเปล่า
ชื่อคลิปชื่อเทพบ่อ
โอ้ยมันไม่กล้าตีใครเลยอ่ะเดี๋ยวรออีกนิดนึงอีกนิดนึงกูดาวยังไม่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 หมาน
นนนนนนพงนนพงนน
เฮ้ย
ไปไหนแล้ว
อย่าทำแบบนี้ดิ
ตายตายตาย
อย่าทำแบบนี้ดิ
ไม่กันตี
อย่าทำแบบนี้ดิ
แล้วก็เป็นอีกครั้งที่เทพแพ้
ตายโอ้ยยังไม่ตาย
อุ้ย
อีกนิดเดียว
ไปเลยคลิป
เป็นเทพก็ต้อง
อย่าทำ
น้อย
งัดบ้านนะคะ
แบบนี้
ไม่ทำ
อย่าทำแบบนี้
ออกมาออกมา
เทพยืนบ่อจริงด้วยอะอะไร
ออกมาออกมา
ตายซะ
เนี่ย
เทพกินบ่อดูดิ
มันร้องอะไรวะบ่อมันคือที่สิงสถิตของเทพเทพจบแล้วเทพเทพกลัว
เทพต้องพักผ่อนนะเทพต้องพักผ่อนครับ
เทพจบบ้านแล้วนะยิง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 
เทพกลับบ้านได้ยังไงวิความหวังความหวังหมู่บ้านพี่
โอ้ยไม่ถึง
ยาฮู ยาฮู ยาฮูไม่ต้องเกิด เยี่ยก่อนสะท้อนเอากูยู่ เลือดเหลือหนึ่งตลอดแพนตาคิวได้ไงวะเนี่ยฝีมือจัดจัดไม่ได้ได้กันง่ายๆนะครับผมบอกเลยค่าห้าตัวรวดต้องมี skill ระดับหนึ่งเลยแหละ damage สามล้านฮะ
โอ้
ซายุสร้าง damage สองพัน
ทำไมอ่ะก็หนูตายตลอดอ่ะ
เท่าคลิปเลยนะน้องพี่ว่าคลิปเยอะกว่าอีกนะบางตัว รับ damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่มันโลมนุษย์ชัดๆนึกว่าจีนอต
เฮีย
โอเคครับถ้าทุกคนอยากให้ซายุเอาตัวไหนมาแจกอีกก็เขียนคอมเมนต์ไว้เลยนะครับเดี๋ยวรอบหน้าน้องจะหยิบมาตาย
ตัวเดิมอ่ะพี่ตัวเดิมอ่ะ
<laughs> เพราะก็หยิบตัวนี้มาสองอี
หยิบมาตั้งแต่คลิปแล้วที่แล้วแล้วตัวเนี้ย
พีติดเลย <laughs> ไม่รู้ชอบอะไรนักหนา
รู้ทำอะไรไม่ได้ก็ จดกดจริงๆเลย
แต่ถ้าอยากให้เล่นตัวไหนเอาตัวไหนมาเป็นเทพอีกก็คอมเมนต์มาเลยนะครับ